แต่ถ้าใส่ครบก็จะดีนะคะ เช่นสภาพการใช้งานมันเป็นยังไง ใช้งานได้ไหม หรือชำรุด หรืออื่นๆ กรณีที่ใส่อื่นๆ จะต้องระบุด้วยนะคะ อื่นๆว่ามันเกิดจากอะไรนะคะสมมติใช้งานได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่มันจะมีประโยชน์ตอนไหนรู้เปล่า ตอนตรวจพัสดุประจำปีนะคะ browse ไฟล์ออกมาแล้วเดี๋ยวมาวางในไฟล์ ไฟล์ตรวจพัสดุประจำปีมันก็จะขึ้นรายละเอียดให้ มันก็จะง่าย แล้วใส่เข้าเงื่อนไขทั้งหมดนะคะ ไม่สนใจว่าสินทรัพย์คำนวณค่าเสื่อมหรือไม่คำนวณค่าเสื่อมนะคะ ใส่เข้าเงื่อนไขทั้งหมดเลย อ้าว แล้วกรณีไม่เข้าเงื่อนไขล่ะ เหมือนกรณีเมื่อกี้นี้ตัวอย่าง เรามีอาคารสำนักงาน เลือกอาคารสำนักงาน อาคารสำนักงานสองรายการแล้วกัน ชื่อก็คืออาคารสำนักงาน อาคารสำนักงานนี้นะคะ รหัส ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ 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 หนึ่ง ต่อมามีการต่อเติมด้านข้าง ก็รหัสเดิม ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ห้า ต่อเติมปี หกห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ทับหนึ่ง เหมือนกัน วันที่ได้มาอาคารสำนักงาน วันที่ได้มา วันที่หนึ่งทับเก้าทับสองห้าหกศูนย์ วันที่หนึ่งทับเก้าทับสองห้าหกห้า อายุการใช้งานสิบห้าปี อายุการใช้งานเหลืออยู่สิบปี ราคาหนึ่งล้าน ราคาห้าแสน แบบนี้นะคะ สองรายการนี้ รายการแรกเหลืออยู่สิบห้าปี อ่ะ อายุการใช้งานสิบห้าปี ต่อเติมเหลืออยู่สิบปี สองรายการนี้คำนวณค่าเสื่อมราคาทั้งสองรายการ แต่เข้าเงื่อนไขหนึ่งรายการ รายการที่เหลืออยู่สิบปีไม่เข้าเงื่อนไข แบบนี้นะคะ กับอีกกรณีหนึ่ง กรณีเรามีเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ดีดราคา สองหมื่น บาท บริษัท บริษัทอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอนมาให้เรา ตอนที่โอนมาให้เราราคาอายุการใช้งานมันห้าปี ตอนที่โอนมาให้เราเนี่ย ค่าเสื่อมราคาของเขาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นตอนที่เขาโอนมาให้เรา เราจะเอาราคา หักค่าเสื่อมราคาสะสม อันนี้อยู่ในหนังสือสั่งการกรณีที่รับโอนสินทรัพย์จากหน่วยงานอื่นนะคะ มูลค่าสุทธิณวันที่รับโอนคือหนึ่งบาท ยอดเงินตรงนี้เราก็ใส่หนึ่งบาท คำนวณค่าเสื่อมไหม คำนวณ เข้าเงื่อนไขไหม ไม่เข้าเงื่อนไข เพราะมันเหลือหนึ่งบาทแล้วนะคะ ไม่เข้าเงื่อนไข จะมีอยู่แค่สองกรณีนี้เท่านั้นที่ไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ ถ้าท่านใส่เข้าเงื่อนไขไม่รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวระบบมันจะเตะออกเองตอนที่เบาเข้าไป แต่มันจะเสียเวลาไงเนาะ ที่ที่ที่ตรวจเจอก็คือ เราจะชอบใส่สินทรัพย์ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์คำนวณเป็นไม่เข้าเงื่อนไข อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทุกรายการใส่เข้าเงื่อนไขทั้งหมดอ่ะทีนี้ลองมาเบาเข้าไป เซฟไฟล์เป็นอะไรก็ได้อ่ะถ้าเป็นกิจการของรพสตกรณีที่เรานำเข้าสินทรัพย์มากกว่าหนึ่งรายการโดยใช้ไฟล์ Excel เราจะมาที่ระบบบัญชี ทะเบียนสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์นำเข้าฐานข้อมูลสินทรัพย์ มีคลิปสอนอยู่แล้วนะคะที่โน้ตกลุ่มแล้วก็ที่ประกาศของกลุ่มนะคะ เลือกไฟล์แล้วกดนำเข้าข้อมูล ถ้าข้อมูลถูกต้องจะขึ้นแบบนี้ทำรายการสำเร็จ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้อง มันจะขึ้นตัวแดงๆแถวนี้ค่ะว่า แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามรหัสซ้ำแถวที่หนึ่งเงื่อนไขไม่เป็นไปตามที่กำหนด แถวที่ห้าขาดข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการนำเข้าข้อมูลไม่สำเร็จแต่ถ้ามันบอกสำเร็จก็คือขึ้นเมื่อกี้อ่ะเรามารีเช็คข้อมูลก่อนเราก็ไปที่ฐานข้อมูลสินทรัพย์ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ กรณีที่นำเข้าข้อมูลแล้ว ข้อมูลไม่เข้าก็เป็นไปได้นะคะทำยังไง พักก่อนพักก่อน ยังไม่ต้องมีความพยายาม ถ้ากดรายการสำเร็จแล้วข้อมูลไม่เข้า มันจะบอกว่าอีกสิบห้านาทีเอามาดูอีกที ถ้าสิบห้านาทีข้อมูลไม่เข้าพักเลยนะคะวันนั้น แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเบาเข้าไปใหม่นะคะ ถ้าข้อมูลมันเข้าอ่ามาดูที่นี่นะคะ เราจะมาที่ฐานข้อมูลสินทรัพย์ก็ได้ หรือจะไปที่รายงานนะคะ แล้วก็ไปที่รายงานทะเบียน ข้อมูลสินทรัพย์ก็ได้ไปได้หมดนะคะแล้วกดค้นหาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะ สองถ้าจะต้องมาตรวจสอบ การคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีที่รายงานการตรวจสอบคำนวณค่าเสื่อม ราคาประจำปีด้วยคลิกเข้ามา กดค้นหา เฉพาะรพสตเท่านั้น มันจะขึ้นผลต่างแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะระบบไม่ตรวจจับ ตอนนี้เขายังทำไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมีให้ติ๊กนะคะว่า ถ่ายโอนมาปีไหนนะคะตอนนี้ระบบกำลังปรับปรุงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเฉพาะรพสต ที่ถ่ายโอนหกหก หกเจ็ด หกแปดเท่านั้นจะขึ้นผลต่างมาให้แบบนี้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคือท่านคำนวณมาถูกแล้วล่ะไม่ต้องตกใจ อ่า อ่ามาดูเคส ปกติ อ่ารพสตนะผ่านเลยนะคะขึ้นผลต่างก็ผ่านเลยนะคะถูกแล้วท่านคำนวณถูกแล้วยกเว้นท่านคำนวณมาไม่ถูก เพราะฉะนั้นตรวจสอบในไฟล์คำนวณก่อน แต่สพด ประปาโรงเรียนขนส่ง ถ้าขึ้นผลต่างแบบเมื่อกี้ผ่านไม่ได้นะคะ ตัวอย่าง ไปที่ระบบบัญชี ทะเบียนสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูล นำเข้าฐานข้อมูลเลือกไฟล์ นำเข้าข้อมูล อ่ะมาดูว่ามีผลต่างไหมของสพด ไปที่รายงานตรวจสอบการคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปี เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ ถ้า ขึ้นแบบนี้ อันนี้ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ถูก เกิดจากอะไรคะ ถ้าเคสนี้เกิดจากอะไรรู้ไหม ใช้ไฟล์คำนวณค่าเสื่อมราคาผิดประเภทเห็นไหมเมื่อเมื่อวานก็มีเพื่อนๆทำไฟล์ผิดประเภทเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า ผิด อันนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะอาจารย์ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมีสองวิธี หนึ่งลบฐานเดิมเพิ่มฐานใหม่ซึ่งมันจะสะอาด กับสอง ไป ปรับปรุงค่าเสื่อม ราคาสะสมที่นี่ก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งอ่ะอาจารย์เลือกใช้วิธีที่สะอาด วิธีที่สะอาดก็มาที่ฐานข้อมูลสินทรัพย์ กดค้นหา ลบให้หมดเลย วิธีการลบนะคะ ติ๊กถูกช่องรายการที่เราต้องการลบ ถ้าต้องการติ๊กทั้งหมด ติ๊กด้านหน้า กดลบข้อมูล บางวันระบบก็ลบให้ บางวันระบบก็ไม่ลบให้นะคะ มันแล้วแต่ อันนี้เป็นที่ระบบนะคะ เนี่ยมันก็จะหมุนติ้ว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  อ่ะ ระหว่างระบบหมุน ลบไหม อ่ะ มีอยู่สองหน้านะคะ อ่ะ ระหว่าง รอระบบ เอาเข้าข้อมูลใหม่อ่ะ เรามาดูนะ ว่ารอบนี้ที่เราเอาเข้า มันจะสะอาดไหม เราก็จะไปใช้ไฟล์ที่ถูกต้อง เพราะเมื่อกี้ เผลอไปใช้ไฟล์ของรพสตที่ถ่ายโอนมา ลบ ลบหรือยัง อ่ะ มีทั้งหมดสามหน้า ลบให้หมด อาจารย์ก็จะคัดลอกไฟล์ ค่าเสื่อมราคา อ่ะ เอาเฉพาะ คำนวณไปก่อน ไปวางที่ไฟล์คำนวณค่าเสื่อมที่ถูกต้อง ใช้ไฟล์ผิดชีวิตจะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเพื่อนทำมาแล้ว ใช่ไหม <laughs> หันไปมอง